สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mr.Latte Trader ประจำวันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 กันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะในส่วนของราคาทองคำกันก่อนนะครับ ทองคำนะครับ ประจำค่ำคืนนี้เลยนะครับ เวลานี้นี่ก็ปรับตัวลงมานะครับ อยู่ที่ระดับ 2,500 เหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้สำหรับตัวทองคำเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับตัวลงมาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับลบไป 24 เหรียญแล้วนะครับ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับณเวลานี้เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็สวัสดีทุกท่านที่มารับชมไลฟ์ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากสอบถามProduct อะไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ สำหรับตัวทองคำเนี่ย ถามว่าถ้าดูในเชิงของเทคนิคก่อนเนี่ย ภาพโดยรวมนะครับก็ดูค่อนข้างสวยนะครับเรียกว่าเป็น up trend อยู่ แต่ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับคือทองคำเนี่ยมีจุดที่ต้องระมัดระวังก็คือราคาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างขึ้นมาเยอะในระดับหนึ่งนะครับจนถ้าดูจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มันขึ้นมาแตะระดับแถวโซน 1-2 SD ของ Regression Trend แล้ว ซึ่ง ทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพอขึ้นมาแถวโซนเนี้ยครับมันจะมีจังหวะพักตัวนะครับของ ราคาให้เห็นได้นะครับซึ่ง ถ้าเราดูกราฟคู่กับทาง Dollar Index ด้วยเนี่ย จะเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเทรดทองเนี่ยเราต้องดูค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะเพราะว่าทองคำเนี่ยเขาซื้อขายกันเป็นสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักนะครับจะเป็น XAU USD นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมา มันก็จะทำให้ทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นภาพของการปรับตัวลงได้นะครับซึ่งภาพของดอลลาร์เนี่ยผมอยากให้เห็นในชี้เห็นภาพนี้เลยคือที่ผ่านมาเนี่ย เวลาที่ดอลลาร์ นะครับ dollar index เนี่ย ปรับตัวลงมานะครับหรืออ่อนค่ามาเนี่ยแถวโซน100ทีไรเนี่ย มันจะมีจังหวะครับจังหวะดีดขึ้นมาให้เห็น ทุกครั้งเนี่ยเป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะครับและณวันนี้นะครับเราเริ่มเห็นแล้วว่าดอลลาร์เนี่ย เริ่มกลับมาแข็งค่า เมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าดู candle นะครับหรือแท่งเทียนเนี่ยเห็นว่ากลับมาเขียวอีกครั้งนะครับมีเนื้อเทียนอยู่พอสมควรแล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยก็เทรดกันที่ระดับ101จุดนะครับสำหรับตัวของ dollar index เองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ บ่งชี้แล้วกันว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเหมือนจะกลับมาแข็งค่านะครับ อาจจะเรียกว่าในระยะสั้นได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพหลักของดอลลาร์เนี่ยเราก็ยังค่อนข้างที่จะให้ น้ำหนักว่าเขานะครับน่าจะเป็นภาพของการอ่อนค่ามากกว่าเพราะว่าในส่วนของตลาดเองเนี่ยถ้าดูจากภาพนี้นะอันนี้จะเป็นภาพจากทาง CME Fed Watch นะครับตลาดเนี่ยก็ให้น้ำหนักว่าเฟดเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับในการประชุม ในวันที่18กันยายนที่ถึงเนี่ยนะครับมีโอกาสสูงนะที่จะลด ดอกเบี้ยนโยบายนะครับมาอยู่ที่ 5.0 นะครับถึง 5.25 นะครับมีโอกาสสูงนะครับมีโอกาสสูงที่จะอยู่ในโซนนั้น นะครับจากก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็อยู่ในโซน 5.25 ถึง 5 นะครับดังนั้นเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับแต่จะลด 1-2 ครั้งเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งพอเฟดลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันก็จะเป็นภาพถัดมาที่ทำให้ค่าเงินจริงๆแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่านะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันอ่อนค่าเร็วเกินไปนะครับแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีจังหวะที่แข็งค่าส่วนขึ้นมาได้นะครับบ้างนะฮะในช่วงนี้เนาะ อันนี้เป็นภาพที่ชี้ให้เห็นแล้วกัน อันนี้เป็นภาพตัวของ seasonality นะครับของค่าเงินดอลลาร์ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของค่าเงินดอลลาร์เดือนกันยานะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราอยู่กันในวันที่ 28 สิงหาแล้ว เดือนหน้าเราเข้าสู่เดือนกันยาเนาะนะครับในเดือนกันยาเนี่ยปกติดอลลาร์นะครับถ้าย้อนกลับไปดูสถิตินะตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2023 นะ มีโอกาสถึง 64% ที่ค่าเงินดอลลาร์จะแข็งในเดือนกันยา นะครับแล้วก็แข็งขึ้นมาโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 0.76% ดังนั้นนะครับถ้าเราเชื่อสถิติ ในช่วงที่ผ่านมาเราถ้าดูในช่วงของ 5 ปีหลังนะครับ5 ปีหลังสุดเนี่ยเดือนกันยาเป็นช่วงเดือนที่ค่าเงินดอลลาร์มักแข็งค่า นะครับพอถ้าค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยชัดเจนเลยคือทองคำ <laughs> ทองคำในเดือนกันยาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นภาพของการปรับตัวลง บ่งชี้ชัดเจนเลยว่าทองคำในเดือนกันยาเนี่ยมีโอกาสที่ปรับตัวลง สูงถึง 80% นะครับถ้าเทียบสถิติตั้งแต่ปี 2010 ถึง 2023 และโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยก็ลบได้ถึง 2.54% เลยนะครับในช่วงเดือนนั้น ดังนั้นนะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเทรดตัวทองคำแล้วนะครับแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เข้าสู่เดือนกันยา แต่ภาพหลายๆภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่งชี้ไปในทิศทางนั้น นะครับภาพกราฟ Time Frame Day ก็บ่งชี้แล้วว่าขึ้นมาเยอะเกินนะครับจนน่าจะเข้าสู่ภาพของการพักฐานก็คงพักฐานในเดือนกันยานั่นแหละนะครับแล้วก็ค่อยมาฟื้นตัวได้นะอีกทีนึงแถวช่วง quarter 4นะครับสำหรับทองคำอันนั้นก็คือภาพในภาพใหญ่แต่ภาพใน time frame 30 นาทีนะครับหรือนะครับในภาพที่แบบคนที่เทรดสั้นๆเนี่ย เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า สำหรับทองคำนะครับราคาล่าสุดเนี่ยก็หลุดแนวรับสำคัญที่ 2,508 เหรียญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วบวกกับราคาเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำโลลงมาใหม่นะครับทำ new low ซึ่งการที่กราฟเนี่ยนะครับ ทำ new low มันสะท้อนนะครับว่าเทรนด์ของ Product นั้นๆเนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นภาพ downtrend หรือเป็นภาพของการปรับตัวลง ดังนั้นสำหรับทองคำเองเนี่ยนะเวลาเนี้ยเริ่มน่ากังวลนะ <laughs> เริ่มน่ากังวลนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเชิงของสถิตินะครับที่เปิดให้เห็นกันเมื่อกี้นะครับหรือนะครับในเรื่องของการที่เฟด มีแนวโน้มสูงมากที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับในช่วงเดือนกันยา มันก็เป็นภาพที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าทองคำ น่าจะ เป็นภาพของการพักฐานนะครับในช่วงเดือนกันยาที่ถึงนี้นะครับ โดยนะครับในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับถามว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยสำหรับตัวทองคำจะเป็นยังไงนะครับเราก็มองในเชิงเทคนิคนะว่าราคาเนี่ยก็ปรับลงต่อนะครับแนวรับสำคัญนะครับ 2,493 เหรียญนะครับหากหลุดลงมานะครับมีแนวรับที่2นะครับ 2,484 เหรียญนะครับถ้าจะเล่นทองคำในช่วงนี้นะครับก็มองว่าเป็นจังหวะในการ short นะครับหรือเปิด sell position นะครับวาง stop loss แถวๆโซนนะครับ 2,510 เหรียญนะครับ take profit 2493 กับ 2484 นะครับสำหรับตัวทองคำนะครับประจำค่ำคืนนี้ เดี๋ยวมาอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจนิดนึงนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจประจำค่ำคืนนี้ ถามว่ามีอะไรที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดไหมนะครับประจำวันพุธนี้ก็บอกเลยว่าไม่ <laughs> วันนี้อาจจะดูเบาบางไปนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วเมื่อคืนนะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็มีการประกาศไปตัวหนึ่งแล้วนะ คือเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงก่อนนะครับคืนวันอังคารเนี่ยจะมีประกาศตัว CB Consumer Confidence นะครับหรือตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับก็ออกมาที่ระดับ 103.3 นะครับ forecast ไว้ที่ 101 นะครับการที่ออกมาสูงกว่าคาดเนี่ยนะครับมันบ่งชี้ครับว่า ผู้บริโภคนะครับมีความมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยอะนะครับคนอเมริกามีความมั่นใจในการใช้เงินนะครับก็เป็นภาพที่ดีต่อเศรษฐกิจของอเมริกานะครับแล้วจริงๆแล้วทองคำที่เป็น safe haven อย่างเงี้ยมันก็เลยดูมีความน่าสนใจนะครับน้อยลงนะ จริงๆช่วงนี้นะครับก็คิดว่าตลาดหุ้นน่าจะ outperform ได้ดีนะครับแต่ตลาดที่เป็น alternative investment อย่างทองคำเนี่ย ก็เริ่มดูแล้วน่าจะกลับมา underperform นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเทรดด้วยนะครับสำหรับทองคำในช่วงนี้ ถัดมา มาดู Bitcoin Bitcoin เนี่ยนะฮะเราเห็นว่า ภาพ time frame day ก่อน ภาพ time frame day เนี่ยนะครับเราจะเห็นค่อนข้างชัดนะว่าเขาโดนกดลงมาเรื่อยๆ high ใหม่ ต่ำกว่า high เดิม มาโดยตลอด นะโดนกดมาเรื่อยๆขณะที่นะครับ ตัวของ low เนี่ย นะตัวของ low เนี่ยเราเห็นว่า low อาจจะมีการยกตัวขึ้นมานะครับเล็กน้อยเพราะงั้นตอนนี้ราคาของ Bitcoin เนี่ยนะครับในภาพ time frame day ก็เป็นภาพของการทำ pattern สามเหลี่ยมอยู่นะครับรอเลือกทาง รอเบรกเลือกทางนะครับคือ Bitcoin ตอนนี้จะลงก็ลงไม่สุดนะครับจะขึ้นก็ขึ้นไม่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดูภาพอย่างนี้นะเราก็มองนะครับ bull bias ว่าเฮ้ยมันกำลังคงแบบวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ ปุ๊บ คงไม่ไปไหนไกลอ่ะนะครับ เราก็แบบอาจจะรอเบรกสักทางหนึ่งนะครับซึ่ง พอภาพ day เป็นอย่างนี้อ่ะนะครับ30 นาทีเนี่ย ก็คงเล่นได้ แต่ก็คงต้องแบบเข้าเร็วออกเร็วอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับ ในกรอบที่น่าจะแคบลงมาเรื่อยๆ แคบลงมาเรื่อยๆ ดังนั้น การเทรดบิตคอยน์ในช่วงนี้คือห้ามไล่ราคา จะเน้นไปในภาพของการซื้อเมื่อย่อนะครับ ขายเมื่อขึ้นนะ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ราคาที่แถวๆโซนสัก 60,000 เหรียญ สิ่งที่เราควรทำเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ buy เมื่อย่อนะครับ ลงมาแถวๆโซน 57,000 59,700 เหรียญ นะครับ ถ้าลงมาแถวโซนนี้เป็นจังหวะในการเปิด buy position ได้ นะครับ แล้วอาจจะวาง stop loss แถวๆโซน 58,700 นะครับ แล้วไปลุ้น take profit กันอีกทีหนึ่งนะครับ แถวๆโซน 68,800 กับ 62,000 เหรียญนะครับสำหรับตัว Bitcoin ก็จะเป็นการซื้อเมื่อย่อเป็นหลักมากกว่าในช่วงนี้ เพราะว่าภาพ time frame day เนี่ยกำลัง form pattern นะครับสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งการ form pattern สามเหลี่ยมเนี่ย มันก็จะแคบลงมาเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะบีบในกรอบที่มันแคบลงมาเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราควรต้องติดตามอย่างใกล้ชิดคือ มันจะเบรกสามเหลี่ยมเมื่อไหร่ ถ้าเบรกสามเหลี่ยมเมื่อไหร่ตรงจุดนั้นนะครับ เป็นจุดที่ต้อง follow ไม่ว่าจะเป็น follow buy หรือ follow sell นะ ถ้าหากมันหลุด กรอบล่างของสามเหลี่ยมลงมา ก็ต้อง follow sell นะครับ แต่ถ้ากลับกันเนี่ย ถ้าหากเบรกกรอบบนได้นะครับ ก็ต้องเป็นจังหวะ follow buy นะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับ ก็จะเป็นภาพประมาณนั้น ถัดมานะครับ เราจะมาดูในส่วนของ ตลาด หุ้นต่างประเทศกันสักเล็กน้อยนะ มาเริ่มกันที่ตัวของ NASDAQ เลยแล้วกันนะครับ NASDAQ คืนนี้นี่มีไฮไลท์อยู่ที่ทาง Nvidia นี้เลย คืนนี้ครับจะมีการประกาศตัวเลขผลประกอบการ quarter 2นะครับของทาง Nvidia นะครับ ซึ่งตัวนี้แหละนะครับจะเป็นตัวผลักดันนะครับ หรือเป็นตัวตัดสินเลยว่า NASDAQ นะครับจะไปในทิศทางไหนนะครับ ก็ เดี๋ยว ปึ๊บ แป๊บนึงนะ เนี่ยครับ จะเห็นว่า คาดการณ์นะครับ ตัวของ earning นะครับ ก็อยู่ที่ 0.645 บาท ต่อหุ้นนะครับ ก็ต้องติดตามมาอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าจะเติบโตได้ต่อเนื่องไหมสำหรับ NVIDIA เพราะว่าที่ผ่านมานี่ NVIDIA ค่อนข้าง ขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็นักลงทุนเองก็คาดหวังถึงการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องของทาง NVIDIA นะจะเห็นว่าในแต่ละ quarter เนี่ย เขาโตสูงมากนะครับ มาจากแถวๆโซน1 billion ขึ้นมา 14 billion นะครับ ก็ ต้องติดตามอ่ะนะครับว่าจะออกมาได้ตามเป้าไหมนะครับหรือถ้าดูเป็นเชิง EPS นะเห็นว่า quarter 1นะครับก็คาดการไว้ที่ 0.56 บาทต่อหน่วย นะครับ ตอน quarter 2เนี่ยคาดการ 0.65 เนี่ยนะครับก็ จาก 0.56 ขึ้นมา 0.65 เนี่ยนะครับก็ 0.65 หาร 0.56 เนาะ ลบ 1 คาดการ growth ต่อ quarter 16% นะครับถ้าเต็มปีนี่โหไม่ growth แบบ 60% เลยเหรอเนี่ย ถือว่า growth สูงนะสำหรับตัว NVIDIA เนี่ยนะครับนักลงทุนคาดหวังถึงการเติบโตค่อนข้างสูง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยว่า NASDAQ นะครับคุณจะหมู่คุณจะจ่า ถ้าหากผลประกอบการเนี่ยของ NVIDIA ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ ไม่เพียงแค่ NASDAQ จะลงนะครับจริงๆดีไม่ดีหุ้นไทยจะลงตามด้วย เพราะว่าอย่างวันนี้จริงๆถ้าใครเทรดหุ้นไทยก็จะรู้ว่าแบบเดลต้าขึ้นมาเยอะมากนะครับขึ้นมา 4% นักลงทุนก็คาดหวังถึงการแบบเติบโตของหุ้น NVIDIA นะครับ หุ้น tech เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว drive นะครับใน หลายๆดัชนีนะครับในช่วงนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้ามาดู NASDAQ Future เองก็ยังไม่ไปไหนนะครับยังทรงๆนะครับอยู่แถวโซน 19,500 นะครับถ้าหากใครยังไม่มีของในช่วงนี้สำหรับตัวของ NASDAQ Future เนี่ย ถามว่าเราควรทำไงดีนะครับจริงๆแล้วคงต้องอาจจะเรียกว่ารอประกาศผลประกอบการไปก่อนนะครับว่าจะออกมาในที่ทางไหนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รอแล้วเข้าไปเทรดตอนนี้เลยเนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นการ bet นะครับเป็นการ bet นะว่า มันจะออกมาที่ทางไหนอ่ะซึ่งมันยากนะครับมันยากนะก็ ถ้าเป็นผมนะผมก็อาจจะรอให้ report ออกมาก่อน นะครับแล้วก็ค่อย ตามดีกว่านะครับถ้าออกมาต่ำกว่าคาดก็อาจจะเปิด sell นะครับในส่วนของ NASDAQ ได้ทางกลับกันนะครับถ้าออกมาสูงกว่าคาดเนี่ยนะครับในส่วนของผลประกอบการ NVIDIA เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเปิด buy position นะครับแล้วก็มองแนวรับแนวต้านนะของทาง NASDAQ Future นะหรือ US 100เนี่ย นะครับก็อยู่แถวโซนนี้ครับ แนวรับนะครับ 18,900 นะครับกับโซน 19,300 แนวต้านเป็น 19,900 กับโทน 24,400 เหรียญ 24,400 จุดนะครับ ซึ่ง วันนี้คิดว่าน่าจะมีจังหวะ ของความผันผวนอยู่พอสมควรนะสำหรับตัว NASDAQ Future นะครับเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นประเด็นหลักในช่วงนี้เลย ถัดไปครับมาดูในส่วนของ ดาวโจนส์ เนี่ยนะครับจริงๆก็ส่วนหนึ่ง ก็มี NVIDIA อะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคิดว่ามันก็น่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันแหละนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในเชิงของเทคนิคเองเนี่ยเราเห็นว่าดาวโจนส์มันจะมีภาพที่ต่างกันกับ NASDAQ อยู่ตรงที่ว่า NASDAQ เนี่ยมันอยู่ตรงแถวๆโซนกลางๆ นะครับราคาอยู่โซนกลางๆยังไม่ได้ขึ้นไปโซนบนสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า แต่ ดาวโจนส์ตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะขึ้นไปโซนบนแล้ว นะครับเท่ากับ ไฮเดิมเลยนะครับแถวไฮเดิมเลยแล้วการที่มันขึ้นไปแถวๆโซนระดับ 1-2 SD เนี่ยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการขึ้นไปแถวโซนนั้นที่ไรเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยการพักฐาน ก็ต้องดูครับว่า ถ้า NVIDIA report ตัวของผลประกอบการ quarter 2ออกมาเนี่ยตามคาดก็ชัดเจนแหละเนี่ยจะเป็นตัวผลักดันให้ดาวโจนส์เป็นภาพของการพักลงมาให้เห็นได้ในช่วงที่ ค่ำคืนนี้เลยนะครับแต่ทางกลับกันนะครับถ้าผลประกอบการของ NVIDIA ออกมาไม่สูงกว่าคาดเนี่ยผมก็คิดว่าขึ้นนะแต่ก็คงขึ้นได้ไม่เยอะมากอ่ะเพราะว่าในเชิงเทคนิคเองก็ชัดเจนแล้วว่ามันดูตันๆนะครับที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับสำหรับตัวของดาวโจนส์ ดังนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเทรดช่วงนี้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะอัปเดตทองคำ US 30 US 100กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีท่านไหนอยากให้มาดูอะไรกันบ้างไหมเอ่ย โอเคนะครับก็ถ้างั้นวันนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนละกันนะครับก่อนจากกันไปนะยังไงก็ฝากติดตามกลุ่มไลน์ของเราหน่อยนะครับ @gofxlatte นะครับอย่าลืมแอดนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนนะครับ ในกลุ่มนี้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับก็ในกลุ่มนี้เองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนนะครับในหลากหลายสินทรัพย์เลยนะครับว่าจะเป็นทองคำแล้วก็บิตคอยน์ซึ่งเราเน้น2ตัวนี้เป็นหลักนะแต่จริงๆก็ถามอื่นเข้ามาได้นะครับ ดังนั้นถ้าหากใครอยากได้ความรู้ดีๆนะครับแล้วก็ได้เพื่อนเทรดแล้วกันมองเป็นเพื่อนเนาะนะครับก็อย่าลืมแอดเข้ามานะครับ GOFX Latte นะครับโอเคครับวันนี้คงต้องขอตัวก่อนแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามกันทุกวันจันทร์พุธวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ 1 ทุ่มเวลาเดิมสวัสดีครับ